เฒ่านะ บางคนอยู่จนแก่จนเฒ่ายังอยากมีเมียสาวเฝ้าพะเนาพะโน แก่เพียงวัยหัวใจยังสู้ นกเขายังคู่ลุงยังจับอยู่เนาะ บางรายหัวใจวายคาอก เหมือนมวยโดนน็อกไม่ถึงยกก็คลงครอ บางคนเด็กหลอกจนหมดตัว บางคนเด็กหลอกจนหมดตัว พอรู้สึกได้ว่าชั่ว <laughs> ก็เหลือแต่หัวกะโด แหม ไอ้ต้องป้าปนเลือด
นั่นแกมันจนเด็ดขาด จนนะ เฮ้ย อย่าคิดแค่ต้องอย่าง เพราะมึงทำใจจะมั่งไงนะ มึงต้องนึกว่าจะแฝรวยก็กินไม่เท่าใด จนก็กินไม่เท่าใด ในโลกนี้ไม่มีคนรวยจริง ไม่มีคนรวยจริงเหรอ ถ้ามีคนรวยจริงแบบนี้เขาจ้างบินส่วนตัวกันแล้ว ตระกูลใครตระกูลมัน จอยไหวเป้าแต่พวกเขา อันนี้มึงได้บินนี่อย่าบอกบึกเป้าครบ โบเป็นแต่ดวงตายกับเป้านี่ โบเป็นมะเร็งกับเป้านี่ โบเอดส์กับเป้านี่ มารวมตรงนี้เป็น เพราะฉะนั้นมึงอย่าคิดได้มาก ก็มึงคิดว่าคนเราถ้าไม่ถึงที่ตายไม่ไว้ชีวาวัด ก็พิการแขนขาไม่หาฉัน อย่าพอถ้าไม่ถึงที่นั้นเนี่ยก็มันต้องผุดขึ้นมาวัน มึงอย่าลืมว่าในทีวีวันนี้ มึงไม่เห็นเหรอ รายการก็หลักก็ลุยหมด รายการเกมปลดหนี้ รายการเกมเศรษฐี ชิงร้อยชิงล้าน เกมทศกัณฐ์ ก็ลุย สักวันน่ะมึงอาจจะโชคดีได้เข้าไปเล่นในรายการนั้นแหละ มาปลุกไป ไม่แน่นะ อ๋อ ไม่แน่ คนเราลำดวงดีขึ้นมา เพราะว่าในจังหวะนั้นเนี่ย คนเราความรู้รอบตัวมันต้องมีกัน อันนี้พอถึงปิดก็แดกแล้วบัตรจี้ก็ใจหึง ไอ้รายการอื่นมันพอไปได้แล้วแก้ว แต่ว่านี่ ไอ้รายการทศกัณฐ์นี่ ใครไม่รู้อีเล่นปรือ เหตุพอเราไม่จะรู้จักใครนี่ หน้าก็โจเป็น จะมันเอาหน้าพวกเราหน้ามึง แล้วปะเนี่ย กูหน้าพี่เสิร์ชปะเนี่ย อันหน้า กูไม่รู้จัก ไม่รู้จักกัน หันเล่นรายการอื่นแล้วเนี่ย รายการอะไรก็ได้ ปลดหนี้ก็ได้ มีความสามารถได้สักอย่างไหมมึง น่าว่าเรา เอารายการอื่นแล้ว เกมเศรษฐีแล้ว อะไรก็เกมเศรษฐี เกมเศรษฐี อันนั้นพอใช้ได้ เรามานั่งเล่นๆ กันสองคนเนี่ย อย่านั่งเปล่า สมมติว่าวันนี้เรามาเล่นเกมเศรษฐีกัน มึงกับกู มึงงั้นผู้โชคดี แล้วมึงอะ กูเป็นแต่ป๊อบ มึงนี่ ช่วยพบยัดแม่ได้เกินตั้งปี มันจะหมดนี่ อันนี้จะหมดแล้ว ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่รายการเกมเศรษฐี ดีใจไหมครับ ดีใจครับ ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นครับ พักสักครู่ได้ไหมครับ โอ้ ใคร แก้วตั้ม ฟังครับ รายการเกมเศรษฐีของเรามีทั้งหมด 16 คำถาม มูลค่า 1 ล้านบาท คุณจะโทรไปถามใครก็ได้ หรือคุณจะตอบสองครั้ง หรือคุณจะเปลี่ยนคำถาม แต่ถ้าตอบผิดเกมหยุดทันที พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว รายการไตรภพถามว่า นายกรัฐมนตรีเมืองไทยคนที่หนึ่งชื่ออะไร หนึ่ง นายชวน หลีกภัย สอง นายสัญญา ธรรมศักดิ์ สาม คึกฤทธิ์ ปราโมช สี่ นายมโน ปกรณ์ นิติธาดา คุณมีเวลา 30 วินาทีในการตอบ เชิญ โทรถามใครก็ได้ โทรถามใครก็ได้ ให้เราโทรถามเย็ดแม่นั่น เดี๋ยวกูรู้จักโบโบว่ากูเป็นเหรอ เวลาใกล้จะหมดแล้ว ขอตัวช่วยครับ กอไก่ครับ ไอ้ปราบเพื่อนผมครับ รายการของเรากรุณาติดต่อนายปราบเดี๋ยวนี้ ไง ปราบเพื่อนรัก ขณะนี้เรามีปัญหาแล้ว รายการไตรภพถามว่านายกรัฐมนตรีเมืองไทยคนที่หนึ่งชื่ออะไร หนึ่งคนนี้ สองคนนี้ สามคนนี้ สี่คนนี้ ตอบครับ เวลาใกล้จะหมดแล้ว ช่วยทีเพื่อน รีบหน่อย ไง นะ เดี๋ยวน้องเองไม่นี่เหรอ แหมมึง ไม่มีได้พึ่งเลยว่าบ้า ฉันเปรตจริง เดี๋ยว ตอบเลยหมดเวลาแล้ว ผมขอตอบว่าไม่รู้เป็นคำตอบสุดท้ายครับ คุณได้ติดโบ้นั้นเดี๋ยวนี้ ตอบแต่ปะนั้นดีว่าไม่ตอบ ไม่รู้ไม่ปลื้ม เราเชื่อว่าเรามาเล่าให้พี่น้องชาวภูเก็ตรู้ เพราะว่าเราเชื่อว่าพี่น้องชาวภูเก็ตหลายคนบางไม่รู้ เด็กๆก็บางทีอาจจะไม่รู้ ว่านายกของเราวัน ทั้งหมดทั้งเพ ทั้งเพ 1 ถึง 23 เนี่ย นายกเมืองไทย 1 ถึง 23 นายกทักษิณคือคนที่ 23 มันคือ ตอนนี้มีโครงการบ้านก็เอื้ออาทร โทรทัพท์ก็เอื้ออาทร อันนี้ตอนนี้กูบ่นอยู่นี่ ไซ ว่ามีกะหรี่เอื้ออาทรกัน ไซ อย่าผมถูกแค่นุกสักที บ้ากัน อย่าเที่ยวปรำไม่ต้อง อย่าผมกันเลยไม่เข้าท่า ปานนี้ว่าคุณน้อง แต่มันปล่อยให้เครียดอยู่ปานนี้แล้วกว่าป้าไทย ปล่อยแกมา